ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะให้ชมไผ่อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ไผ่ชนิดนี้มีชื่อว่าไผ่เก้าดาวนะครับซึ่งผมทำการตอนกิ่งไว้นะครับ ประมาณหนึ่งปีนะครับ ก็วันนี้ก็ทำการขนไปไว้ที่สวนไผ่ครูภัทร นะครับหมู่ที่เจ็ดตำบลเขากอบอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะครับ เพื่อไปรวมไว้ในที่เดียวกันนะครับ ก็ต้องขอบคุณหลายๆคนที่เข้ามาเยี่ยมชมสวนกันนะครับ ตอนนี้ไผ่ที่ ตอน กิ่งไว้นะครับก็ พร้อมที่จะ จำหน่ายนะครับ สำหรับไผ่เก้าดาวนี่เป็นไผ่ที่นะครับลำต้นแข็งแรงนะครับตรง นะครับ เหมาะสำหรับการทำโครงสร้างต่างๆนะครับ ก็ ระยะเวลาในการปลูกนั้นนะครับก็จะใช้ไม้ได้ ประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีนะครับลำต้นจะสวยงามมากนะครับ ก็เป็นไผ่อีกชนิดหนึ่งนะครับที่ควรปลูกนะครับก็ผมขยาย พันธุ์โดยการตอนกิ่งไว้นะครับ หลายต้นนะครับตอนนี้ขึ้นเต็มเลยนะครับ นะครับ ก็เป็นไผ่อีกชนิดหนึ่งที่ ควรปลูกนะครับใครมีที่ดินว่างๆก็ปลูก เป็นไผ่สะสมหรือไผ่ออมไว้นะครับ อนาคตข้างหน้านะครับ ไม้ไผ่นี่ มีคนต้องการแน่นอนนะครับก็ต้อง ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมสวนไผ่ครูภัทรนะครับใครสนใจที่จะเยี่ยมชมก็ เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง เก้า สอง ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ นะครับ ก็มาชมกันได้นะครับยินดีต้อนรับทุกท่าน นะครับ ส่วนใครสนใจที่จะ ส่งไปรษณีย์ หรือ ส่งกับเคอรี่หรืออะไรต่างๆนั้นก็สามารถติดต่อมาได้นะครับสอบถามราคากันได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง เก้า สอง ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ นะครับเพิ่ม ไอ ดี ไลน์เข้ามาได้เลย นะครับ ก็ สำหรับคนที่จะมาเยี่ยมชมก็ทักมาล่วงหน้านะครับโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง เก้า สอง ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ เหมือนกันนะครับ ก็เป็นไปชนิดหนึ่งนะครับ ดูเลยนะครับว่า แต่ละถุงนั้น ขึ้นเต็มหมดเลยนะครับ จากการตอนกิ่งนะครับก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่รับชม สายพันธุ์ไผ่ของสวนไผ่ครูภัทร นะครับหลายคนก็ โทรมาสอบถามกันอยู่นะครับก็ต้องขอบคุณทุกๆท่าน นะครับที่สนใจ ในเรื่องของไม้ไผ่นะครับมีทั้งไผ่สวยงามไผ่ตกแต่งต่างๆนะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับ